สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม อยู่กับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านที่เก่านะครับผม มื้อนี้ก็เมนูต้มไก่ครับพี่น้อง ต้มไก่ครับเบิ่งพี่น้อง โอ้ ต้มไก่ครับพี่น้อง เมนูเด็ดมื้อนี้ ต้มไก่แล้วก็แจ่วพี่น้อง ใส่ แจ่วกินกับต้มต้มไก่ครับพี่น้อง ขาดไปใส่บักนาวมันพี่น้อง โอ้ใส่บักนาว ต้องสมจังหน่อยครับพี่น้อง โอ้ลืมลืม ที่เด็ดครับพี่น้อง ที่เด็ด ที่เด็ดครับพี่น้องแนวใส่ต้มไก่ที่เด็ดอันนี้ ขาดไปแล้วครับพี่น้องนี่ มาครับผม แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง ต้มไก่แม่ไข่ บอกเลยว่ามันเหมือนกันครับมือนี้ <laughs> ไปแล้วครับ โดนแล้วโดนของแท้ไปแล้วครับเมื่อกี้นี่ ไปเลย โอ้ มันหยาบๆแต่ว่า เสียบเลย ปาด โอ้ เด็ดเด็ดเด็ด
อู้ลงพ่อป่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกสองเช้ากันครับพี่น้อง นี่บอก
เห็นไหม รีเราเลยเนาะ
เล็กน้อยนะ หยอดตาอยู่ซ้ำนี่ <laughs> สองเช้าครับพี่น้องใส่อีกเล็กน้อย เส้นเดิมครับ สารคามน้ำบะต้องพี่น้อง เดี๋ยวทองเสีย สโลแกนนี่ใส่ได้ ข้าวเหนียวห่อนพี่น้อง โอ้
พอดีว่ะ
โอ้เสียบเลยว่ะ ยังห่อนอยู่ยังห่อนอยู่ มันมันบวด เนาะ เสียบๆเหมือนกันครับ น้ำแก้วพี่น้อง นี่มันครับว่ะ
บ่ได้ลงกับเมนไก่ดอกเบิ่งเนาะ
ข้าอ่อน ข้าวันกับหนังไก่แม่ไก่ครับพี่น้อง สุดยอดแล้ว เอากันห่อนนี่เลย
ครบสูตรเลยเว้ยเรียกว่านี้เครื่องไง
ใส่หน่อย มาครับพี่น้องน้ำกันเนื้อแซ่บๆพี่นี่แซ่บอีหลี ต้มไก่แม่ไข่พี่น้อง โอ้หอน กำแก้วพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง หอนโพด มันมันนะมันเลยหอน
มันเมียของมันลงก้อผมวันเรียนกำแหลง
เออ
เออมันลงก้อมันก็ก็ยังมันสีอันสมัครมา
โอ้ยอด ต้มไข่แม่ไข่พี่น้อง ด่า มันเย็นก่อน ด่าไก่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลย ปิดแต่บรรยากาศบ่ได้อยู่ทงพี่น้อง มันนี้กินข้าวในบ้าน แต่ความแซ่บคือเก่า ความหอนแห่งคัก เอา อย่าว่าเถอะ โอ้แมงติดดิ แมนแมนนี่ยัง ตาไก่พี่น้อง เปรี้ยว อืม มาตัว โอ้ ทุกคนเดี๋ยวบัดนี้ อันนี้ยัง
น้ำน้ำมัน
เป็นไง
ก็ดีเลยนัวดีเลย
สองเช้าเองจะแบบ แก่ข้าวพี่น้อง ผ่อนมือเลยพี่น้อง ตามผมไป น้ำเสียบเดี๋ยววะ ใส่สาหอบหนึ่งพี่น้อง มาถือคนใหม่เห็นไปตัว หลายปวด อย่านอนแบบว่าฝันอยู่นี่ <laughs> นอนไหลไปเลยพี่น้อง <laughs> อย่างนี้ตับมันเตะ
แม่น
มาเฟิง โอ้ตับพี่น้อง อายหวนหวน หวนครับ จำแก้ว เดี๋ยวพี่น้องมึงเกะ ตับเขาพี่น้อง จำแก้ว อันนี้อันนี้มันเป็นซอยจุอันนี้ตับไก่ครับพี่น้อง
โอ้ฮ้อน เหี่ยวสดออกเลยมั้ย
มันมันจะได้เปิดพัดลมแต่เบิ้งผมไม่ไป
ว่าเปิดออก
อืมคือเป็นที่พี่น้อง มันจิตเป็นยังไงนี่ มันคือไรไรครับเถอะนี่ มันอหย่างไรนี่มันบักสองเท้าคือมัน ซาอะไรนี่คือเป็นจังซี่ มาเด้อครับพี่น้องกินน้ำกันโอ้คิดฮอด คิดฮอดทีมงานนี่เนาะ ทีมงานเคยกินน้ำกันนี่ไหม ไอโอ๊ตมาเด้อไอโอ๊ต โอ้ ยอด แม่ง เป็นไง มันคือห่อนกันแต่คือบ่เช้าห่อน มันมันปกอันนี้ไว้มันเลยบ่ห่อนเออเลยบ่เช้าห่อนเป็นจังซี่ มันมันปกน้ำไว้ติ อืม อืมอายหวนๆพี่น้อง หวนโพด โอ้ มันเด็ดเด็ด แม่ง <laughs> เราเขาไว้ไว้เดี๋ยว ใส่ขมิ้นให้ใกล้พี่น้อง ดึกสิเบิดหรอ ออกหวนวื้อๆ อืม มีเหี่ยฝดเลยว่ะ พูดนะ
อืม
มันอาบน้ำว่ะ อืมมันเป็นย้อนหยัง
นี่แล้ว
นี่จังไดนี่
มันฮ้อนแล้ว
มันสินอนจังไดนี่ มันสินอนแบบบ่ฝันเลยว่านี่คืนนี้ มันนอกไปเลยติ ไหลไปเลยติจังได แม่ง จังบ่ มาพี่น้องกินนำกันครับโอ้ จ่าบี้ โอเคครับพี่น้องไว้จะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม เอ่อ อี พี หน้าเดี๋ยวจักสิต้มหยังกับบ่จักล่ะจักสิเฮ็ดหยังกับบ่ฮู้ครับพี่น้องเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานวัยรุ่นนอกบ้านนะครับผม เดี๋ยวก็ สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม